กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะอยู่ผมนะ Godzilla นะผมเนาะ Destruction นะก็มาเป็นเกมถล่มเมืองนะ ของเวอร์ชัน Global นะแต่โหลดใน store ไทยนะก็นี่ครับผม ก็เริ่มมาเลยไม่ได้เล่นก่อนแต่อย่างใดนะฮะ มาถึงก็ ลุยน้ำมาเลยนะฮะเห็นเรือก็ จมเรือซะเลยนะหนึ่งโป๊ะเข้าไปแน่นะฮะ นี่มีฮอเข้ามาก็ จากการไปโป๊ะนะฮะ ซึ่งเล่นแก้เครียดได้ดีมากนะผมสำหรับใครที่อยู่บ้านว่างๆนะ นี่ก็เป็นเกมที่ คิดถึงหนังเลยนะฮะ นะฮะไม่มีอะไรยากนะครับเดินเดินไปเนี่ยตามที่มันสอนนะเป็นระบบขั้นต้นก่อนนะผม เดี๋ยวหลังๆก็จะมีอัพตัวละครนะไล่ถล่มเมืองด้วยนะ บางทีอาจจะเจอรถถังสอยก็ได้นะใครไปรู้นะผมเนาะ เนี่ยขึ้นบกแล้วนะ หลบรัศมีปืนด้วยนะ เรียบร้อย เนี่ยก็ฉากนะพังเมืองเดินอย่างนี้เลยนะผมเนี่ย ไล่ตบอย่างเดียวนะผม เดี๋ยวคงมี skill up นะอันนี้แค่ title แรกนะฮะก็ฉากแรก mission แรกนะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ ผมยังปรับเสียงไม่ได้นะเดี๋ยวมันมีเสียงเล็ดลอดติดลิขสิทธิ์ไปนะ อ่ะอันนี้ก็จะเคลียร์แล้วจะได้ของเนาะ เว็บแรกก็มันทดสอบให้เราดูเฉยๆว่าทำยังไงนะเดินยังไงนะโจมตียังไง นี่ไงเจอเรือรบ ตบกวานแล้วผมเอ้าเฮ้ยต้องไปใกล้กว่านี้ถึงจะตบได้ผมปาเขาให้นะ เหยียบไปเลยนะสะพาน ตบเขาให้นะ พลังเริ่มจะน้อยแล้วนะถ้าไปเจอศัตรูมันยิงอะเนาะ ทำลายเมืองนะผม เกตข้างบนนะทำตามที่เขาบอกนะก็จะสามารถชนะได้นะผม เอ้ยมีของให้มีของให้นะ เอาของก่อนนะ ใช่ของไหมวะเนี่ย ทำไมผมรับไม่ได้วะ โอ้โหแล้ว เครื่องบินนี่ยิงเราแรงด้วยนะเนี่ย พลังเหลือนิดเดียวเองนะผม เหยียบเข้าไปผม ทุบเข้าไปนะ ตบเข้าไปให้นะผ่าน quest นะ เกือบไม่รอดนะผม <laughs> ก็อดซิลล่าโดนเฮลิคอปเตอร์ยิงนะ พลังเหลือครึ่งเดียวนะก็อัพขึ้นมานะมันเป็นเกมแนวตั้งเพราะให้คนเล่นได้สะดวกสะดวกนะใช้นิ้วโป้เล่นนิ้วเดียวเลยนะ เนี่ย ใช้นิ้วโป้เล่นนิ้วเดียวก็ไปสบายๆนะ เหยียบก่อนนะผม อ้าวแล้วเจอรถถังแล้วผม ปั๊มนะ ปะทะตรงๆไม่ได้เนี่ยเราตายแน่นอนนะ ปั๊มนะ ก็อดซิลล่าตัวนี้หางยาวน่าจะจู่โจมด้วยหางได้นะผมเนาะ <laughs> เกมแก้เครียดมันก็เปิดใหม่นะ store ไทยนะ ใครเบื่อเกมใหม่เอ้ยเกมเก่าก็มาเล่นเกมใหม่ๆนะ นี่ โอ้ยยากพอสมควรเลยนะฮะพลังจะหมดแล้ว ต้องรีบประจันบานนะฮะเข้าใกล้ให้มากที่สุด300ผ่านแน่ผม ไอ้ยะไม่ใช่ยังไงเนี่ยนะ เหมือน gameplay มันจะง่ายแต่มันไม่ง่ายเนี่ย อ่ะผ่านนะฮะ มีอะไรเปิดระบบอีกไหมนะฮะไม่มีฮะอยู่ๆไป area ที่5เลยนะ ไม่มีให้ผมไปตั้งส่งตั้งเสียงเลยเหรอเนี่ย ต้องรีบเข้าประจันบานฮะเพราะว่าถ้าโดนยิงอยู่อย่างเงี้ยเราจะตายเร็วนะผม นี่ฮะ ต้องรีบจัดการศัตรูนะฮะ พวกเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะฮะ ตายนะผม โอ้โหยิงโคตรถี่เลยว่ะ อ่ะ game over แล้วยังไง ให้เรา retire เหรอ ฮะ ออกที่ข้างหน้า มาที่ตั้งค่าได้แล้วนะ มีของให้นะผมมีแจกของให้ แจกก็อดซิลล่าหรือเปล่านะผม มันต้องช่วยกันประมาณ2ตัวถึงจะดีนะผม อันนี้เป็นการชี้นำเขาเรียกว่าอะไรนะ ชี้แจงการอัปเดตเนาะ ตัวนี้อัพได้หรือเปล่านะมันก็ยังไม่สอนให้ผมอัพเลยนะ แกลเลอรี่เนี่ย โอ้ย มีการแพ็คเติมตังค์ ตกใจหมดนะฮะ ไม่มีอะไรให้อัพนะ ออกไปก่อนแล้วกันนะผมอันนี้เป็น shop นะ ก็อดซิลล่าอัพยังไม่ได้เลยนะไม่มีของอัพ มาที่ตั้งค่าก่อนนะผม Login Bonus Option อ่ะปิดเสียง BGM ไปแล้วก็เปิดเสียงนี้ไปนะผมเนาะ จะได้ยินเสียง มันคำรามนะผม ไปลุย มีภาษาญี่ปุ่นอันเดียวนะผม ด่านนี้เรายังไม่ผ่านแล้วก็ไปผ่านนะผม เกมมันง่ายอยู่นะฮะ เป็นแนวตั้งก็เอาไว้นิ้วโป้กดเล่นขำๆนะฮะ หรือว่าให้ลูกเล่นนะฮะลูกบอกว่าพ่อเบื่อเกมเก่าๆแล้ว มีอะไรน่าสนใจไหม ก็เอาเนี่ยไปให้ลูกเล่นนะฮะ ก็จะบอกว่าก็อดซิลล่าไม่ลูกอะไรเงี้ยฮะไป ด่านที่เราไม่ผ่านนะ ทุบเข้าไป เห็นลำแสงไหมฮะ ตบก่อนนะผม มันมีหลายตัวละครนะแต่อันนี้ผมยัง ใช้ตัวที่มันแจกอยู่นะผมยังไม่เรายังไม่ปลดระบบเยอะเนาะ เอา gameplay มาให้ดูนะครับผม พี่ก๊อตนั่นเองนะก็อดซิลล่า นี่ตบเอาของเฉยๆนะผม ไอ้ลูกไฟเนี่ยผมไม่แน่ใจ โอ้โห ไม่ใช่ยังไงเนี่ย ลูกไฟเนี่ยมันเก็บได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดินเหยียบแล้วไม่เก็บเลย กราฟิกก็ ไม่ได้ ไอตัวละครโอเคอยู่แต่ว่าดูภาพน้ำ ภาพตึกผมว่ายังไม่ให้ผ่านนะแต่ว่า เกมมันเล่นคลายเครียดได้แล้วก็เกมมันเปิดใหม่เนาะ ไม่มีอะไรใหม่ๆมาให้แนะนำเดี๋ยวช่วงพฤษภาคมมิถุนาเนี่ยเกมเพียบเลยนะฮะ เซิร์ฟกบงกบอนนี่เปิดกันกระจายเลยนะฮะ นี่ได้อุ้งเท้ามานะรับของไป ก็มาย้อนหาของถ้าไม่ผ่านนะฮะแค่ด่านแรกก็ยากแล้วอะ ไอ้ด่านสองยากแล้วอะ ดูกระบอกเรือดีๆฮะแม่งทำกราฟิกมาธรรมดามากเลยอะ ผมนึกว่ากราฟิกแบบโอ้โหก็อดซิลล่าเนี่ย ในคงในเขาอะไรเงี้ย อันนี้มันยากไปหน่อยนะแบบมี skill พ่นไฟอะไรเงี้ย พอเข้ามาเล่น gameplay จริงๆก็ แอบผิดหวังอย่างมากเลยนะผม ไม่ต้องแอบผิดหวังแล้วผิดหวังเลยแหละนะ ผมนึกว่ามี skill พ่นไฟนะอะไรเงี้ย กด skill ฟาดหาง ulti ได้อะไรเงี้ยเนาะ ดูดิต้องมาเดินหลบพลังแล้วก็ซิล่าดูดิพอยังไม่ได้ up ปุ๊บแค่เจอฮอยิงนี่ก็จะตายอยู่แล้วนะผม เดินซิกแซกเลยนะคอซิล่า พลังมันน่าจะเยอะกว่านี้นะ ผมไปเล่นอีกฉากหนึ่งแล้วกันนะฉากที่เราไม่ผ่านนะ อ่ะได้ของมาอีกนะแต่ใส่ไม่ได้ อ่ะไปดู area ที่เราไม่ผ่าน เอ้ยอันนี้เราผ่าน area ที่4ไม่ผ่านเอ้ยที่5ไม่ผ่านนะ ต้องกะจังหวะดีๆนะให้มันยิงก่อน พอยิงเสร็จปุ๊บเราค่อยเข้าไปจู่โจมนะ มันจะง่ายกว่า ยากอยู่เหมือนกันนะครับผม โอ้โห โอ้โหยิงไล่หลังเป็นชุด เดี๋ยวให้มันยิงก่อนนะเราค่อยหลบ ผ่านเนี่ยเล่นในมือถือน่าจะลื่นกว่านี้นะใช้นิ้วโป้งนิ้วเดียว เดินหลบๆเอานะผมเนาะ ไปต่อไปด่านนี้ที่ไม่ผ่าน พลังเหลือน้อยด้วยนะ หลบอยู่หลังตึกก่อนมาแล้วทางซ้ายมือนะผม หลบอยู่หลังตึกอ้าวเวนกัน นะหลบก่อนนะ ให้มันยิงรอบนึงก่อน ตลบหลังทุบ ปาพอให้นะ โอ้โหสี่ลำลวดนะฮะ ดูกราฟิกต้นไม้เนี่ยโคตรกะโหลกกะลาเลย <laughs> ตายผมตายอย่างเงี้ยตาย เหลืออีก2เวฟนะฮะ โอ้โห โอ้โหอีกลำเดียวแม่งไม่ผ่านนะผม
เฮราเฮราฉันจะเอาเฮราที่แข็งแกร่งที่สุดโอ๊ยทำไมได้
อ้าว มีการดูโฆษณาและได้ของด้วยนะฮะ
และเล่นไปก่อนก็แล้วกัน ตอนเริ่มเกม อุปกรณ์อะไรก็ไม่มี
<laughs>
ขอฟันสักหน่อยเถอะ เก่งจริงใช้ได้เลยได้การ์ดโพไซดอนแล้วไม่คิดเลยว่าพลังทำลายล้างของเจ้าลิงจะสูงขนาดนี้
ดูไปก่อนนะครับผม เผื่อไม่ได้ของดีก็อดซิลล่าผมได้รอดหน่อยนะ
การผสมผสานความสามารถระหว่างตะวันออกและตะวันตก ว้าวทริปเปิลเวทมนต์ระดับ 5 ดาวระเบิดออกมาแล้ว
โฆษณาให้เกมนี้ไปเลยนะผม อ่ะ ได้อะไรพี่ก๊อต อ๋อได้ฟื้นชีวิตโอ้เยี่ยมนะดูโฆษณา ได้ฟื้นชีวิตขึ้นมาทันทีนะอย่างโกง เลือดเต็มเปี้ยเลยนะฮะ อ่ะสับตัวอยู่ข้างบนนะ อ้อมหลังมานะ อ้อมหลังมาตบนะผ่าน ก็เลือกเอาจะเอาฮิวเอาอะไรนะ นี่ก็ฮิวแรงขึ้นแล้วนะตามเลเวลนะฮะ ไป โธ่นึกว่าจะไล่ทำลายเมืองนะที่ไหนได้นะผม เจอไอ้พวกนี้ยิงก็จะไม่รอดซะแล้วนะฮะก็อดซิลล่าเรา โอ้โห ใครจะรอดไหววะเนี่ยนะ เอีย ผ่านพอดีเลยนะผม เอาแล้วผมเกมนี้ก็น่าจะผิดหวังอย่างแรงนะสำหรับผมที่แนะนำเกมใหม่มา เห็นรูปหน้าปกโปรไฟล์เลยก็น่าเล่นเนาะกะว่ามาเล่นแล้ว stream เอามาอัดคลิปอะไรเงี้ยไม่ได้เล่นก่อนนะพอเข้ามารู้สึกว่าโอ้ มันธรรมดาเกินไปนะระดับ เข้า store แบบนี้เนี่ย มันธรรมดาเกินไปนะ อย่างเงี้ยก็ ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะก็อดซิลล่าที่ผมโดนหลอกมานะ <laughs> ก็ ใครอยากโหลดมาเล่นก็โหลดได้นะไม่มีอะไรเลยนะฮะเนี่ยดูดิฮะ อย่างเงี้ยเจอกันใหม่นะเกมนี้ก็ผิดหวังอย่างน้อยนะถ้าใครอยากจะเล่นก็โหลดมาได้อยู่ใน store ไทยนะฮะ พิมพ์ชื่อเกมไปไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม